เอวเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง วิหรติ อิสิปตเน มิคทาเย ตัตโถ ตัตตโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อามันเตสิ ทเวเม ภิกขเว อันตา ปัพพชิเตนะ นะนะเสวิตัพพาโยจายัง กาเมสุ กามสุขัลลิกานุโยโค หีโน ธัมโม โปถุชชนิโก อนะริโย อนัตถสัญหิโต โยจายัง อัตตกิละมะ ทานุโยโค ทุกโข อนะริโย อนัตถสัญหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะมัชฌิมา ปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมาจะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโกมัคโค เสยยะทิทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อยังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกะปะริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิชัง นะละภะติตัมปิทุกขัง สังขิเตนะ ปัจจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขานิโร โย อริยสัจจัง ยายัง ตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตัตตะตัตราภินันทินี เสยยทิทัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขานิโรโธ อริยสัจจัง โย ตัสสาเยวะ ตัณหายะอเสส วิราคะนิโรโธจาโค ปฏิ นิสสังโข มุตติอนะระโย อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อะยะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโกมัคโค เสยยทิทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริลเลยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริลเลยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอิทัง ทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกข สมุทโยอริยสัจจังปหีนัน ติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกะ ตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติ ภาติเม ภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิยาวะกีวัน จะเม ภิกขเว อิเมสุ จตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิเทวา ตาวาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสสนมะมนพรัมมนิยาปชา ยะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะ โตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุจตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิทะ อทาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสสมณพรัมมนิยาปชายาสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอะกุปปาเมวิมุตติ อายะมันติมาชาตินัตถิ ธานิ ปุนัพพโวติ อิธัมมโวจะ ภควา อันตมะนาปัญจวัคคียาภิกขุ ภควโตภาสิตังนัน อภินันทุง อิมัสมิงจะปนะเวยากาลนมัสมิง อัญญามาเน อายสมโตโกณฑัญญัสสะวิระชัง วีตะมะรังธัมมจักขุง อุทปาทิยังกิญจิ สมุทยธัมมัง สัพ พันตัง นิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกพรหมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสิยัง อิสิปตเนมิกทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสมเนนวาพรหมเนนวา เทเวนวามาเรนวาพรามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมพานังเทวานังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสานังเท เทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตี รตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาพรัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเตตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิกทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสมเนนวาพรหมเนนวามะ เทเวนะวามาเรนะวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหเตนะคะเนนะ เตนะมุหุเตนะยาวะ พรัมมโรกา สัทโธอัพ ภุคัญชิอะยัญจะทะสหสหัสสี โลกธาตุสัม กัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิ อัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อัทโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิตังอายสมโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโย ตเววะนามังอโหสีติ